Mission to the Moon Podcast brought to you by
เดวอนเท่ Premium Skincare for Men สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะก็นั่นคือหนังสือเล่มนี้ นะฮะ Maybe You Should Talk to Someone นะฮะ หนังสือเขาก็ดูหน้าตาโดดเด่นทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมันมันเป็นสีเหลืองแล้วก็มีทิชชู่อยู่นะฮะแล้วก็มีแก้วน้ำอยู่นะครับ ก็ตามชื่อฮะตามชื่อนะครับเขาก็บอกว่า เป็นไอ้ tagline นะของหนังสือก็คือว่า a therapist her therapist and our lives revealed นะ ก็คือเขียนโดยนักจิตวิทยานะครับแล้วก็ที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าเขาเล่าเรื่องตอนที่เขาไปต้องไปเจอ คนที่ทำอาชีพเดียวกันก็คือต้องไปหา ต้องไปพบนักจิตวิทยาเหมือนกันนักจิตแพทย์ต้องไปพบจิตแพทย์เหมือนกันเนี่ยนะฮะ โอเคหนังสือเล่มนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่พยายามทำความเข้าใจมนุษย์ นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการไปพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดต่างๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหลายท่านเคย เคยมีคำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวไหมว่าเฮ้ยเราต้องไปพบจิตแพทย์หรือเปล่านะ นะฮะ คำถามนี้ผมว่า ผมว่าบางทีหลายท่านน่าจะเคยมีคำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวในช่วงเวลาที่ยากลำบาก นะครับของเรา อาทิรู้สึกช่วงนี้แบบนอนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยนะฮะหรือร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ รู้สึกว่างเปล่าไร้จุดหมายนะครับ ไม่ยินดียินร้ายแต่ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เวลามีอาการเหล่านี้เนี่ยบางทีอาจจะเป็นเวลาที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามนี้ว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องไปพบกับผู้เชี่ยวชาญ เมื่อไหร่ต้องไปหาหมออาการแบบนี้ควรจะไปหาหมอไหมนะครับ เอ๊ะแล้วถ้าเกิดคนไม่เคยไปเนี่ยนะฮะการไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตบำบัดนักจิตวิทยาเนี่ยเป็นยังไงนะครับหลายคนเคยไปแล้วนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ยแล้วยังต้องไปอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราก็สงสัยคิดไปคิดมาแล้วก็ไม่ไปก็ทำให้เราต้องเรียกว่าละเลยสุขภาพจิตของเราไปโดยปริยายต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยนะฮะ คิดจะไปนะแต่เหมือนมันมีอะไรบางอย่างแบบเป็นกำแพงบางๆกั้นอยู่แล้วก็ไม่เอาดีกว่านะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยเรื่องนี้อยู่ก็ลองหาเวลามาอ่าน เล่มนี้ก็ดีนะฮะเพราะว่าจริงๆผมว่าเล่มนี้มันอาจจะตอบคำถามนี้ได้นะครับว่ามันถึงเวลาหรือยังที่คุณจะต้องคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับ หนังสือ Maybe You Should Talk to Someone เนี่ยมีชื่อไทยด้วยนะฮะชื่อว่าเพราะ นี่คือสิ่งที่ นักจิตวิทยาไม่เคยบอกประมาณนี้นะฮะจริงๆมันคือนี่คือสิ่งที่ไม่ได้ถูกเล่าในมุมมองแบบแบบปกติแล้วกันคือหนังหนังหนังสือที่เขียนโดยนักจิตบำบัดนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์มีเยอะมากนะครับแต่ว่าเล่มนี้ไม่เหมือนเล่มอื่นนะ นักจิตบำบัดท่านนี้เนี่ยชื่อว่า ลอรี กอลิบนะฮะ ก็อย่างที่บอกแม้หนังสือเล่มนี้จะ คล้ายกับหนังสือเล่มอื่นที่เขียนโดยนักจิตวิทยาท่านอื่นๆเนี่ยตรงที่เขาก็จะเล่าประสบการณ์เรื่องราวของเคสต่างๆที่มีคนมาบำบัด แต่เล่มนี้อาจจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่ามีประสบการณ์ของตัวผู้เขียนเองเนี่ยที่ต้องเข้ารับการปรึกษาเนี่ยด้วยนะครับ นักจิตบำบัดมานั่งคุยกับนักจิตบำบัดด้วยตัวเองเนี่ยก็น่าสนใจก็น่าสนใจนั่นหมายความว่า นักจิตบำบัดก็เป็นคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นในวันที่เขาทุกข์ใจเขาก็ต้องไปหาคำปรึกษาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งบอกว่า เธอบอกว่าการที่เธอมีปัญหาจนต้องไปหาคำปรึกษาจากนักนักจิตบำบัดด้วยกันเนี่ยทำให้เธอเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้วก็เข้าใจคนไข้มากกว่าเดิมและที่สำคัญก็คือเข้าใจตัวเองมากกว่าเดิมด้วยนะครับลอรีก็ได้ ถอดบทเรียนนะครับแล้วก็ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องจิตบำบัดเนี่ยในหนังสือเล่มนี้อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะฮะแต่ผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังว่าเธอให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าปัญหาแรกที่คนไข้มาปรึกษาเนี่ยมักไม่ใช่ปัญหาจริงๆพูดง่ายๆคือว่า เราอาจจะคิดว่าเรานอนไม่หลับเพราะเราเครียดสมมตินะสมมติสมมตินะฮะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ความเครียด เป็นเพียงแค่ผิวๆของปัญหาปัญหาจริงๆมันฝังรากลึกกว่านั้นนะครับลอรี่เล่าว่าบางทีปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันฝังรากลึกจนกระทั่งเราไม่รู้ตัว เวลาคนไข้เข้ามาปรึกษาเนี่ยเธอก็มักจะถามว่าเป็นอะไรมานะฮะทำไมถึงถึงถึงต้องมาหาล่ะอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะได้รับคำตอบที่ เป็นเรื่องผิวเผินหรือว่าเป็นอาการแล้วกันที่ที่ต้องเผชิญอยู่เช่นนอนไม่หลับร้องไห้บ่อยๆกินข้าวไม่ลงอะไรแบบนี้นะฮะปวดหัวอะไรก็ว่ากันไป เธอก็ยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะฮะชื่อจอห์นนามสมมุติเนี่ยนะฮะ คนไข้ชายคนนี้นะฮะก็มาหาเธอด้วยอาการนอนไม่หลับนะฮะเพราะมีปากเสียงกับภรรยาบ่อยๆและเครียดเรื่องงานนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวคิดนะครับลอรี่ก็ได้พูดคุยก็ชวนจอห์นคุยอ่ะไปเรื่อยๆนะฮะแก้ปัญหาก็พยายามจะลองดูว่าเอ๊ะจริงๆมันคืออะไรกันแน่ พอคุยไปคุยมาเนี่ยทั้งสองคนทั้งตัวคนไข้แล้วก็ลอรี่เนี่ยพบว่า ปัญหาแท้จริงของจอห์นไม่ใช่ความเครียดนะ แต่เป็นความเศร้าฮะ ซึ่งดูเผินๆมันอาจจะคล้ายๆกันใช่ไหมฮะแต่จริงๆไม่คล้ายเลยนะฮะมันเป็นคนละเรื่องเลยนะความเครียดกับความเศร้าเนี่ยนะฮะ ความเศร้าของจอห์นเนี่ยมาจากการสูญเสียลูกชาย แต่เขาเก็บมันไว้ นะฮะเพราะว่า เพราะเขาไม่อยากจะแสดงมันออกมาพอเขากดมันไว้เนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่แสดงออกทางอารมณ์ไม่เก่ง ซึ่งสิ่งนี้เองก็ส่งผลต่อปัญหาอื่นๆในชีวิตของเขาอย่างเช่นการทะเลาะกับภรรยาที่ทะเลาะกับภรรยาเพราะว่ามันเหมือนมันมีอะไรกดอยู่พอพอมันมีอะไรมาสะกิดปุ๊บนิดนึงมันก็ระเบิดขึ้นมานะครับรวมถึงทำให้เขาสื่อสารของคนอื่นได้ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยข้อสรุป ข้อนี้ก็คือบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่นะครับ ลองคุยกับผู้เชี่ยวชาญดูเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยปัญหาที่คุณคิดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงมันก็จะถูกแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่หายสักที นะครับ ข้อที่สองก็คือว่าการตามหาสาเหตุของปัญหาและการเยียวยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา ถ้าใครคิดว่าการไปพบจิตแพทย์หรือพบนักจิตบำบัดหนึ่งครั้งนะฮะแล้วคุณจะได้ยาวิเศษมาแล้วคุณก็จะไม่รู้สึกเป็นอาการนั้นอีกเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะ ในการบำบัดเนี่ยหลายครั้งกว่าคนไข้เนี่ยจะ ได้เล่าหรือหรือสามารถที่จะขุดเรื่องออกมาเนี่ยนะฮะใช้เวลาอยู่นานทีเดียวกรณีของจอห์นกับลอรี่เนี่ยเขาบอกว่าพบกันอยู่หลายครั้งนะฮะกว่าจะขุดสาเหตุที่แท้จริงออกมาได้ และเมื่อเจอสาเหตุแล้วก็ไม่ใช่ว่าอ๋อเจอปุ๊บ เอ้ยแก้ปัญหาปุ๊บง่ายๆอย่างนั้นมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองการเยียวยาจิตใจมันใช้เวลาดังนั้น เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะเร่งได้นะครับ ข้อที่สามคือความรู้สึกเก็บกดของเราไม่เคยหายไปไหนนะฮะ วิธีการเดียวที่จะช่วยได้คือต้องระบายมันออกมานะครับ มันคนเรามีปมเยอะมากนะแตกต่างกันออกไปเป็นปมวัยเด็กปมจากเรื่องเอ่อร้ายๆในชีวิตหรืออะไรแบบนี้มันมีเยอะมากนะครับในขั้นตอนการรักษาไม่ใช่ว่าเอามาถึงปุ๊บเอายานอนหลับไปยาคลายเครียดไป จะช่วยได้อย่างเดียว นะครับยาบางทีก็ต้องใช้แต่ว่ามันไม่ใช่ทางออก ทุกครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่การรับรู้และยอมรับ ว่าตัวเองมีความเศร้า เข้าใจถึงปมของตัวเองว่าเรามีความเศร้าเรื่องนี้สาเหตุมาจากอะไรและกล้าแสดงออกทางอารมณ์พูดง่ายๆคือว่ากล้าที่เป็นคนอ่อนไหวมากขึ้นนะครับหลายคนไม่ไม่ ไม่กล้าที่จะแสดงออกทางอารมณ์เพราะไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นเลยต้องแบบ นิ่งๆตลอดอันเนี้ย ก็ก็คือการกดปัญหาไว้สำหรับคนที่มีปัญหานะครับ เมื่อเขากล้าแสดงออกทางอารมณ์มากขึ้น ช่วยเขาแก้ปัญหาได้แล้วก็กลับมามีความสุขกับชีวิตมากขึ้นด้วย นะครับ ข้อคิดข้อที่สี่คือเพราะไม่มีใครอยากรู้สึกเจ็บปวดเราจึงสร้างเกราะป้องกันตัวเองไว้ อันนี้เรื่องธรรมชาติของมนุษย์เป็นธรรมชาติข้อสำคัญของมนุษย์เลยคือว่า เราเนี่ยนะฮะ สมองเราอะนะจะมีสิ่งที่เรียกว่า defense mechanism หรือว่ากลไกในการป้องกันตัวนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะเจ็บปวดซึ่งไอ้นี่แหละเป็นหนึ่งในความยากในการบำบัดนะฮะ เราเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง ที่จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดพวกนี้หากทำได้การหลีกเลี่ยงทำไงฮะก็ปฏิเสธนะครับซ่อนความรู้สึกกดทับไว้หรือโยนความผิดให้กับคนอื่นหรือเรื่องอื่นไปนะแต่ในการบำบัดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องวางกรอบป้องกันเหล่านี้ลงนะครับและทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามนะครับกรณีนี้ลอรี่ก็ยกเรื่องของเธอเองขึ้นมานะฮะเธอบอกว่าตอนที่เธอเลิกกับแฟนหนุ่มคนล่าสุดเนี่ยเธอเสียศูนย์มากๆเลยนะฮะ จนกระทั่งต้องไปพบนักจิตบำบัด ระหว่างการบำบัดเธอก็ได้แต่พร่ำบอกถึงสาเหตุของความเสียใจก็คือเขาเลิกกับเธอด้วยเหตุผลที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เธอก็เจ็บปวดมาก แต่ระหว่างการพูดคุยเนี่ยนักจิตบำบัดของเธอ ได้สังเกตว่า เธอพูดว่าชีวิตใกล้จบเต็มที่แล้วนะครับ เขาจึงถามเธอว่าหมายถึงอะไรอะนะฮะ ลอรี่เพิ่งอายุสี่สิบเองชีวิตจะใกล้จบได้ยังไงฟังดูไม่มีเหตุผลเลย บทสนทนานี้จึงนำไปสู่ความจริงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลอรี่กังวลเรื่องสุขภาพไม่น้อย เธอเจ็บออดๆแอดๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะโดยไม่มีสาเหตุยังหาสาเหตุไม่เจอและจริงๆแล้วที่เธอเสียใจเรื่องการเลิกกับแฟนครั้งนี้มากกว่าการเลิกกับแฟนครั้งไหนๆเนี่ยเป็นเพราะเธอกลัวตายอย่างโดดเดี่ยวมากกว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวผู้ชายคนนี้ซะทีเดียวนะครับ เพราะไม่อยากยอมรับความจริงอันเจ็บปวดว่านักจิตบำบัดที่เข้าใจมนุษย์อย่างเธอดันมากลัวเรื่องธรรมชาติอย่างความตายเนี่ยเธอจึงยกเกราะป้องกันขึ้นมาแล้วก็อ้างเหตุผลอื่นที่ทำให้เธอเสียใจนะฮะพอเธอเริ่มเข้าใจเรื่องนี้เธอก็บอกอ๋อโอเคเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่คนนี้แต่มันเป็นเพราะ situation อื่นต่างหากที่ทำให้เธอรู้สึกเสียใจเสียศูนย์มากกว่าปกตินะครับ ข้อที่ห้านะฮะยิ้มทักทายพูดคุยและยื่นมือเข้าหาคนในครอบครัวและคนแปลกหน้าบ้างเพราะว่ามนุษยสัมพันธ์สำคัญต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์มากๆนะครับความโดดเดี่ยวเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับทุกคนนักจิตวิทยาและนักบำบัดต่างเห็นตรงกันว่าไอ้ความโดดเดี่ยวนี่แหละ ทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่จนต้องเข้ารับการรักษานะครับ มีคนไข้คนหนึ่งของลอรีที่ชื่อว่าริต้าเนี่ยเป็นคนไข้หญิงวัยหกสิบเก้านะครับมาปรึกษาเธอเธอบอกว่า เพราะต้องอยู่โดดเดี่ยวเนี่ยทำให้เธอรู้สึกแย่มากเลยนะฮะหลายครั้งเนี่ยเธอใช้วิธีการต้องไปเจอมนุษย์บ้างเช่นเข้าร้านทำเล็บทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะทำเล็บนะฮะเพียงเพราะอยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วพอได้ทำแบบนั้นเยอะขึ้นเนี่ย มันก็มีความสุขมากขึ้นดังนั้นการไปทำงานในสมาคมการไปทำงานอาสาอะไรพวกนี้นอกจากเราจะได้ทำความดีได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วสมมตินะฮะ หรือได้ทำในสิ่งที่เราชอบหรือไปเรียนอะไรต่างๆเนี่ยอีก part หนึ่งที่เป็นฟังก์ชันสำคัญมากก็คือ part นี้แหละการมีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่น นะครับ ข้อที่หกคือใจดีกับตัวเองอย่าพูดจาใจร้ายเพราะว่าเรื่องที่เราเล่าบอกกับตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะ เรื่องเล่าหรือว่า narrative ในความคิดของเราที่คอยอธิบายเหตุผลของเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องในแง่ลบ self talk เป็นแง่ลบแล้วก็ไม่จริงด้วยยกตัวอย่างเช่นกรณีของริต้าที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเนี่ยเธอเอาแต่พร่ำบอกตัวเองว่าที่เธอ อยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้นนะเป็นเพราะว่าเธอน่าเบื่อแล้วก็ไม่มีใครอยากฟังเธอพูดนะครับเธอก็เลยไม่มั่นใจแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าสังคม หากเราลองจะเขียนเรื่องราวหรือว่า narrative ของเราใหม่นะฮะลองพูดจาใจดีกับตัวเองมากขึ้น เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นได้ ลองจินตนาการดูว่าหากริต้าในวัยหกสิบเก้าบอกกับตัวเองว่า แม้เธอจะพูดไม่เก่งนัก แต่ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเยอะนะเธอก็ผ่านชีวิตมาเยอะ เออจริงๆเธออาจจะมีเรื่องที่เป็น value กับคนอื่นได้ความมั่นใจนี้อาจจะนำเธอไปพบกับผู้คนใหม่ๆหรือว่าสานความสัมพันธ์กับผู้คนเดิมๆในชีวิตแล้วก็ทำให้เธอเหงาน้อยลงและมีความสุขมากขึ้นนะครับ ข้อที่เจ็ดคือความหมายในสิ่งที่ทำช่วยเติมไฟและเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ได้นะครับลอรี่บอกว่าความว่างเปล่าเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้คนไข้จำนวนมากเข้าพบกับนักจิตบำบัด เธอเองก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันนะฮะตอนเธอเซ็นสัญญาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งทั้งๆที่เซ็นสัญญาจริงจังและรับเงินล่วงหน้ามานานแล้วแต่เธอเขียนไม่ออกเลยนะฮะเธอได้แต่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมเริ่มเขียนสักทีเนี่ย พอจะเริ่มเขียนก็รู้สึกเขียนไม่ออกพอไม่เขียนก็รู้สึกกังวลเพราะ deadline ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนี่ยลอรี่ถูกกัดกินไปด้วยความกังวลและความรู้สึกผิดที่ได้รับเงินล่วงหน้ามาแล้วนะครับ เมื่อพิจารณาดูดีๆเธอพบว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าหัวข้อของหนังสือเล่มนั้นมันไม่มีความหมายหรือคุณค่าต่อเธอเลยนั่นเอง คุณค่าในตัวงานที่เราทำอยู่จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งมีงานวิจัยออกมาเยอะมากที่ พิสูจน์แล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้นเมื่อสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรามองเห็นว่ามีค่าเข้ากับงานที่เราทำอยู่ได้นะครับ ข้อที่แปดนะฮะจำไว้ว่าเรามีตัวเลือกอยู่เสมอนะครับ อย่างกรณีเมื่อกี้นะฮะกรณีของลอรี่เนี่ยนะฮะลอรี่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือกเพราะว่ารับเงินมาแล้วและการบอกเลิกสัญญานั้นส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของเธอในฐานะนักเขียน อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วเนี่ยการบอกเลิกสัญญาเป็นเพียงหนึ่งในทางเลือกของลอรี่ เพียงแค่เธอต้องเผชิญกับผลกระทบที่ตามมาของการตัดสินใจให้ได้เท่านั้นนะฮะซึ่งก็คือการหาเงินมาคืนสำนักพิมพ์และยอมเสียความน่าเชื่อถือ แต่สิ่งที่เธอจะได้คืนมานั้นก็คือโอกาสในการทำในสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือการที่เธอได้เขียนหนังสือเล่มนี้แหละ Maybe You Should Talk to Someone นี่เองนะฮะ ความรู้สึกไร้อิสระและติดกับสถานการณ์เดิมๆกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้คนมาพบนักจิตบำบัด สิ่งที่จะคืนอำนาจในการตัดสินใจหรืออิสระให้กับเราได้อีกครั้งนึงก็คือการตระหนักให้ได้จริงๆว่าเราทุกคนมีทางเลือกเสมอ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกก็ตามแต่ต้องยอมรับความจริงว่าบางทางเลือกเนี่ยราคาที่ต้องจ่ายมันสูงกว่า หรือสูงมากนั่นเอง ข้อที่เก้านะครับอะไรที่คุ้นเคยไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป คนไข้คนหนึ่งของลอรี่ชื่อชาร์ลอตเป็นคนไข้วัยยี่สิบห้า มีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายและจิตใจตัวเองอยู่ซ้ำๆแต่เลิกไม่ได้สักทีนะครับพฤติกรรมที่ว่าก็คือชอบผู้ชายที่นิสัยไม่ดีหรือว่าแบดบอยนั่นเอง เมื่อพูดคุยไปหลายครั้งจึงพบว่าพฤติกรรมของชาร์ลอตนี้เกิดขึ้นมาจากการที่เธอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำเธอเห็นสภาพเช่นนี้ตั้งแต่เด็กจนโตจนถูกหล่อหลอมว่าความรักต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นเมื่อเธอเจอผู้ชายดีๆที่มีความสัมพันธ์ไม่ toxic เธอไม่ชิน แล้วก็วิ่งกลับไปสู่อ้อมกอดของผู้ชายใจร้ายอยู่เป็นประจำจริงอยู่ comfort zone นี้ทำให้สบายใจแต่อะไรที่คุ้นเคยไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไป หลายครั้งเราต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจใหม่ในตอนโตว่าสิ่งที่ดีต่อเราจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับข้อที่สิบคือเมื่อกำแพงอารมณ์พังทลายไม่ได้หมายความว่าเราต้องเสียศูนย์เละเทะไปเสมอนะฮะ เมื่อโตมาเราจะพบว่าการระบายออกทางอารมณ์อย่างเต็มที่หรือที่เรียกว่าการ break down เนี่ยนะฮะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่เป็นมืออาชีพและผู้ใหญ่ไม่ควรทำหลายคนบอกว่าการระบายอารมณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นร้องไห้เขื่อนแตกนะฮะ หรือแสดงความอ่อนแอเนี่ย หมายความว่าเราเละไม่เป็นท่าเราคำว่าไอ้ break down เนี่ยมันมัน มันแย่มากๆอะนะฮะทั้งทั้งที่จริงๆเราไม่ใช่เลยนะครับจริงๆเราแค่กำลังเปิดเผยให้ผู้อื่นรับรู้ถึงสภาพจิตใจของเราณขณะนั้นต่างหาก ถ้าเราซ่อนแผลไว้ไม่ให้แม้แต่ตัวเองเห็นเนี่ยบางทีมันเยียวยาไม่ได้มันเป็นแผลซึมลึกนะครับ ถ้ามันจะต้อง break down ต้องร้องไห้แล้วกับสติแตกไปเลยก็ก็ทำได้นะฮะแต่ทุกครั้งที่ระบายอารมณ์และพักจนพอใจแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเราสามารถหยิบชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายอยู่ กลับมาประกอบเป็นร่างของเราแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับ หนังสือ Maybe You Should Talk to Someone เนี่ยพาเราไปสำรวจจิตใจอันซับซ้อนของมนุษย์ ว่าเพราะเหตุใดบาดแผลในชีวิตที่เรานึกไม่ถึงกลับส่งผลต่อเราในหลาย ๆ ด้านทำไมเราต้องหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดนะครับทำไมเราต้องทำพฤติกรรม แย่ๆซ้ำอยู่บ่อยๆนะฮะผู้เขียนแสดงให้เห็นว่ามีเหตุผลมากมายที่ทำให้มนุษย์รู้สึกย่ำแย่และการได้ระบายอารมณ์ คือวิธีการเยียวยาวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราตามหาความสุขและใช้ชีวิตต่อไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะร้องไห้ออกมาหรือว่าพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญสักคนหนึ่งก็ต้องลองหาวิธีการเยียวยาตัวเองกันสักทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
เดวอนเท่ Premium Skincare for Men.